สวัสดีครับอยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับเกิดปัญหาอะไรกับ ทีมงานสทนกครับ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นอะไรครับ
ไฟตันน้ำมันช็อต
อะไรนะ
ไฟตันน้ำมันช็อต
ไฟตันน้ำมันช็อต มีใครเป็นอะไรไหม
ไฟตันน้ำมันช็อตน้ำมันขาด
อะไรนะ
แบตหมด
แบตหมดอีก
แล้วก็
เอ้าสายพานอะไรมันขาดบ่
นะ
อยู่ข้างล่าง
ไฟตันน้ำมันช็อตท่า
อ๋อไฟตันน้ำมันช็อต โอ้ยจะข้ามไปได้ไหมนี่
น้ำมันหมดท่อขาด
เอาหัวลงก่อนสิครับท่าน
<laughs> เอาลงก่อน
มาก็เอ็มลงเอ็มร้อยมามา
เอ๊ะแล้วแล้วถอดทำไมน่ะ
พอเล่นพอดูไม่มีอะไรทำ
ในอย่างเงี้ยวะ
โอ้อันนี้ก็ขุดได้ลึกแล้วครับ รถมีปัญหาเล็กน้อยอ้าวบอกต่อก็มาได้นี่ บอกต่อซูโม่ ไม่ลงจากรถเลย
เอ้ย
แอร์เย็นบ่ อ้าว โอเล่ดงก็มา
นะเลย มันเอาไว้
หน่อยเป็นไรหน่อย
กรองจุดปั๊มตันที่
อ๋อกรองตัน อ๋อเขาว่ากรองตันน้ำมันช็อต
ไฟตันน้ำมันช็อต
อ๋อไฟตันน้ำมันช็อต
เอา
ให้ข้ามไปได้ไหม
ตัว
มีสิทธิ์ตกไหม
ดูหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันอยู่ใต้นี้เขามีอะไร
ไฟถอดข้างในแล้ว
ให้ดู หน่อยมีอะไร
ข้างในถอดไหมไม่รู้มันมีอะไร ไม่ใช่มันมีสองท่อน
โอ้ค้างเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
จะมือรับเยอะๆ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ช่างหรอกแต่อยากดู
รู้ได้ฮะแต่ซอหรอวะมัน ฮัตแต่เกณฑ์เทอร์โบซอหรอวะ
ฮะ แกนเทอร์โบทะลุ
ก็หน่วยแม่เองเออ
อุ้ย
ฮัตแต่ซอ ฮะอะไรง่าย
ไม่อะไรเงี้ย
อะไรถอดดูกรองมันนี่มันอันนี้ไหม นี่คือต้องมือเลยยังไงต้องมือแน่ อ๋อไปไปทนเลยทนแล้วก็ดึงออกขึ้นมาดูสิ
มันเป็นอะไรมันมันมีมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ก็เกต
อ๋อ คือเกตอะไร
นี่
อ๋อ ท่ออากาศตัวนี้อาจจะรั่วครับเดี๋ยวถอดออกมาดูเลย ตัวนี้แหละที่ต่อเข้ากับเทอร์โบป่ะ
อืม
ถ้ารั่วมันเป็นไงนี่รั่วฝุ่นก็เข้าดิ
รั่วก็พังไงนะ
เออ ตายแล้ว
ก็ถอดดู
ถอดดูก่อน
ถ้าไม่รั่วก็โชคดีไป
เอาเพิ่งเห็นหรือไงหรือยังไง
เจ็บแต่กู
อ๋อ
เรียบดูเฉย
อ๋อ
ขายไม่ต้องเคยเลย
โอ้ถอดกรองดูก่อนครับ ไส้ใน หน่อยมันเร่งไม่ขึ้นบ่
ครับพี่
โอ้
คนขับรถตัน
โอ้
ต้องไปเช็คหัวฉีด
ไปเช็คหัวฉีดโอ้น้ำมัน
คนขับรถชิดทัน
หัวฉีดตันเลยนะ โอ้ยตายแล้วคนขับ
คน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 ขับหัวฉีดไม่ค่อยได้ใช้งาน
ไปตัดน้ำมันชอด
นี่พอยึงนางโมมน้องเจ๊เจ๊
<laughs>
ถึงถอดเสื้อมา
จับเสือ
เอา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 เร็ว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 
ไอ้หนูวิ่ง
มือไอ้จับตรามาเออ
ไอ้เคย
ไอ้ลูกเออ
เร็วเร็วน้ำมันรั่วหมดแล้ว
ดู
ว่าสละงูตัวเลยเหรอเนี่ยรู้ยัง
อ่ะใส่ได้ยังอ๋อไอ้หน่อย
โอ้ยเลิกจัดใจ
ไอ้ลูกลูกตรงนั้น nào à đây anh thì đang cổ rồi
เสีย น้ำมันไปแล้วหนึ่งลิตรครับโอ้อันนี้อาบน้ำมันเลย
nào à nghe anh phải đứng ngón nữa
เออ ถึงว่า เขาว่าเป็นเพราะแต่เสื้อนี่แหละเขาว่านะ
ở đâyลืมเดาอ่ะ
โอ้ฝนก็จะตกละ
ทีนี้ทีนี้ในหมู่ห้าหมู่หมู่สิบสามนี่แหละ เจ้าของเออ ที่นาที่เจ้าของ
ตัวนี่ ตัวเลย
จุเลยเข้ายัง
เขาต้องการสระน้ำ
ตัวตัว
ที่แปลงเดียวกันก็
ตัว เนื้อไอ้น้องตัวไอเลย
ตรงนี้
ที่แกนะนู่นไปถึงถนนอยู่นู่นแล้วบอกลูกว่าลูกตรงไหนตรงไหนอะไร
หา หาอะไรมาหนีไปก่อนวะ
จากคลองเนี่ยนู่นน่ะถนนอยู่นู่นน่ะ
ไม่มีคลิปล็อก
ที่ลงเลยอ่ะ
ถนนอยู่นู่นว่า
อ๋อ ตัดไก่ชายตรงนี้นะ
ใครมาได้สาย
ไก่บ้านลง
นี่เนี่ยที่มาจับโจงไอ้ว่างน้อยนี่ไปนู่น
บอกต่อ ซูโม่ ก็มา
มาคีมลบคีมลบจ้ะ เองมาดึงนะที่ทำมัน
เออหมด
อ่ะเร็วเร็ว
เลยหมดเลย
ได้ยัง เอา
อะไรเท่าไหร่
เอาเข้าแล้วครับ
สิบห้าเลย
ว้าวงุดตื้อเลยงุด อาบน้ำมันเลยเลยนี่ นี่ครับคนขับแมคโครต้อง
ตัวละ
ทุ่มเททุกอย่าง
ไม่จะสุดเลย
ไอ้บัตรดอกบานแยกตัวนึง
เลย
ดอกด้วย ดอกด้วย
ดอกรัวระไป เอา
ป่าอัพปรีเลยอ่ะ
ว่ามาแรปรีไง น้ำมัน ไหลทิ้งไปแล้ว ห้าลิตรโอ้ยแต่ฝนตกมานี่ วิ่งไม่ได้ด้วยนี่
ไม่ได้แล้วเนาะ จ้วก็ตรงนี้นะจ้วมาที่
อืม
ตายเด้อ
อืม เต็มที่เลย รถหกล้อรอเต็มเลยนี่ เร็วๆหน่อย
เอ้ยลูกนะมึง เออข้างมันเรื่องนี้ออดนะ
เอ้ย ต่อ
นี่ติด
ใส่ได้ยัง
ข้างในผมยังเลย
มาได้ โอ้ได้แล้ว
ยังไม่ออกเลย
ต่อเลยเลย
ว้า อาบน้ำมันเลย
ไอ้นั่น
เฮ้ยต้องไปอาบน้ำกันด้วยนี่เดี๋ยวมันแพ้น้ำมันนี่
กล้องไว้จันใส่น้อย ใส่น้อยสิ
ตอนนี้บอลอยู่เบ้
กระดาษวิ่งเลย
ติดว่า
เว้ย ท่อไอ้ไอ้นั่นแตกไหม
เอาแต่สเปรย์เนี่ยนี่เอง
เอ้ยไม่เปลี่ยนหัวเลย เจี๊ยอะไร
หน่อยสู้ๆ
มาแยกที่โต๊ะ
อ่ะเสร็จแล้ว ว้าสมุนเลยอ่ะ
อืม
อาบน้ำมัน
ยิ่งการไทยบ้านหนุ่มไม่ได้จะแย่งตัวตัวหอย
หมดเรือนครบลงเขากราว
อืมเฮ้ยไม่แสบหำบ่
เสียเป็นพี่
อ๋อ
ไปจะเป็นสังคัง
อ๋อ
ลงลงเบื่อ
สังคังนี่หายไปหมดหมดเลยบ่ เออดับเครื่องเลยว่ะอู้
ตอนนี้รับงานไป
เดินมาติด
ชีวิตคนขับแมคโคร
ว้าบอสขึ้นมาวันนี้ว่ะ
หนักกว่าตัดอ้อยอีก หนักกว่า ตัดอ้อยเช็ดเช็ดได้นี่เช็ดได้อยู่
โอ้สามสิบ อ่ะ นี่
เอาสตาร์ท เอาไม่ติด
เอาเลย
ตอนนี้ว่ะโอ้ยตัน
อ๋อสตาร์ทนะ เฮ้ยแบตจะหมดได้นี่
แยกกันเลย
แยกแยกแยกก่อนแยกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเด้อให้เขาเย็บก่อน
อยู่ๆมันดับเลยบ่
โอ้ย
โอ้
ไปตันน้ำมันช็อต
อีตั้งเลยปุ๊บปั๊มตามเอา
ตาร์ทไหม เอาเลย ไม่ติดแล้ว
พ่อ
พอพอ
ไม่เรือมือ
ดับ
ฮะ
สี่
เป็นลวดคุณเวียหรอวะ
ดับเรือคันเร่งแล้วตีใส่คันเร่งรถเนาะ
เยอะก่อน เฮ้ยเป็นไรเนาะเนี่ย
โอตัน
อ่ะ อ๋อสตาร์ทใหม่ดิ เฮ้ยปกติมันติดแล้วเฮ้ยติดแล้ว อีเป็นไอ้ที่แยกนี่แหละ ไปออกไปก่อน
จอดร้อยข้างเลย
โอ้อยู่ในบ่อ สี่คันเลย ขึ้นไปบนเลยเกะกะ นี่รถสอทอยเชือนครับ ล็อกกี้ อันนี้ก็บอกต่อซูโม่
ไอ้กูเลย
อ่ะครับ
พันจอมอย
เอ้าคนข้างล่างไม่ขึ้นไปใส่บ่นี่
อ่ะคืออะไร
คิวราใส่ เฮ้ยอาบน้ำมันก็พอแล้วจะไปอาบน้ำทำไม
เดี๋ยวมาซับไว้แล้วนะ
อ่ะโจโจ้ก่อนเลยไหม เสียเวลามานานแล้ว เออทำไมไม่ถอยมาเลยจ่ะ ไอ้นี่มันทำไมไม่ถอยมาเลย โอ้ระวุ่นระวาย <laughs> อ่ะใส่คันนี้ก่อนเลยครับ อ้าวอีกคันนั้นจะไปไหน โอ้ไปอาบน้ำ เปื้อนแต่น้ำมันครับ อ่าโชเฟอร์อ๋อตีนผีขับแทนเลย เดี๋ยวมาดูว่าเขาใส่กี่ตัก ฝนก็จะตกแล้วครับ
ไปมัน ได้วิ่งง่ายๆ
นี่ครับบรรดาคนขับหกล้อ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย กับทีมงานสทนครับ อันนี้ถ้าฝนตกมาจบเลยครับบ่อนี้ วิ่งไม่ได้แน่นอน เพราะว่าอยู่ในทุ่งนาครับ ฮะ ไปได้
พี่น้อยไปไหนจ๊ะอาบน้ำ
น้ำบ้านนี่แหละ
เอาบ่เอาเดี๋ยวนี้วะ
ได้มาเที่ยวนะ
อ้าวไม่ไหว เรียบร้อย ถอยก่อนถอยก่อน ถอยไกลเลยไปไกลเลย เอ้า ไหวไหม ไหวไหม โอ้ไหวครับ เอามาดูโจโจ้บ้าง โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ เดี๋ยวมาดูโจโจ้ ท่อลั่นๆสายหืน โอ้คันนี้เครื่อง เร่งตลอดเลยครับ โชคจำนง เดี๋ยวมาดูกันใส่เยอะไหม เอาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เอ๊ะเครื่องโจโจ้เนี่ยทำไมมัน เร่ง ตลอดอย่างนี้ล่ะ หรือว่าปั๊มจะไปแล้ว อ่ะไป จะขึ้นไหวไหม ลั่นลั่นคันเดียวนี่แหละ อ่า ไหวครับ เดี๋ยวมาดูบอกต่อซูโม่ครับมาจาก บุญรอดทีม มาฝังตัวอยู่นี่เลยครับ อยู่กับสทนก เพราะว่าบุญรอดทีมมีเยอะแล้วว่างั้น เที่ยวไม่ค่อยได้ อยู่นี่ได้เยอะกว่าครับวันละสามสิบเที่ยว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า บอกต่อซูโม่จะขึ้นไหวไหม ทีมงานสทนกก็ใช้โคมาสูครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นห้า บอกต่อซูโม่ฝาท้ายไม่ปิดอีกแล้ว เอาไม่ปิดไม่เป็นไรครับ อันนี้ออกแบบนิ่มๆรถมันแรงอยู่แล้ว ลั่นเหมือนกัน โอ้ โอ้ลั่นเลย ต่อซูโม่ฝาท้ายไม่ปิดเลยครับ เดี๋ยวมาดูสทเชือน ว่างเว้นจากการประชุมสภาครับก็มาขับหกล้อ อันนี้ไม่ใช่ขุดสระนะครับขุด แบบไหนไม่รู้แบบตรงๆเลย ไม่ต้องมีแอร์ครับสทเชือนเนี่ย แกไม่ชอบความเย็นแกบอก เพราะว่าสูบบุหรี่ด้วย ไม่ชอบความเย็น วันนี้แกว่าจะเอาสามสิบเที่ยว ฝนตกแล้ว เอาฝนตกแล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ